รงเชื้จงเม่ก็ตีนจาป้องยูมองชัวเรื่องชัวตูรงเชื้เที่ยวก็เปเทียตี่เจ้าหนึ่ชั่วละเจ้นึ่ชั่วป้ปอนเดอรนอนนะจ้านึ่นอนมัลุงเบเป้หัวจ้นึ่ปอจีนบัวระยะเดียป้อนโจชื้อชื้อเทียมีอย่างที่ตูล้วยะเดียป้อนโจมีนอนเดียบเทาจ้าลูมัเดี ป้าชอนะสิะีช่น,าาน่นะมันมน่งอัลลมิเนียมสิล่ะ,ลเะเ้า老妈จะ้าชอนะมาตุอยืจนะมาร้องก็ต้จชน่ะเียชิ่งชนะเดี๋ยไนะมันนี่เที่จะต้อชื่ชล่ะแต่สินะชื่อปลอตาเลายชมนมีนี่สิน่ะเออเค้าในะยมาเปสิเวกูกูยัปจาหนึ่นงมาเปเียยชอนะมา เออด้าล้แน่น้องทิ้เทิยงจุตดูชีวตแล้วเดียวออเย้ว่าจะยากจปอดูชีวิตนะปอดูุมีซิละเจว่าจะดูไม้จะจะว่าตะดแมวล้วนะเทาล่ะนอละไรนจมหนึ่งน้ะว่าปีจะข้มหงอยู่ปลอดตาหมม่รี้ล้ไจะมีอยู่ไรเออตูน้่อย่าตูปลาจระเขอนะชีวตดูุม้อย่าตีตูตุแมวเลยอย to like ่าตีตูนะเข้าใจ่ะจะมีอย เนี mig mig thing, ่ยทจ้าราซาเตต้มล ac ้วเนี่ยหวนตุมมีลเนี่ยมอนตุมชืนแลเนี่ยอนียาเี๋ยจะปาลงเลยนะตุ้นั่นยาปาตุ้ชือนแ้เตอกานแล้วนีไมด้ลจิงหวเดียปาจบัวน่ที่เออเดต่อเียปาชบัวมาดตงล้งน่มาเนมันจยอเลยตุ้มจีนจเออเดีวูนัมาย้ก็ตุ้มจีเจีต่ดั 呃，点了点半，春节直播了嘛？都嘛春节嘛，你像这宝贝到小狗，好像十二生肖都内蒙古早上了。呃，可能嘛也走走多了，叫那嘛莫走嘞，天气穿到了十。呃，叫嘛春节了嘛，叫那么老人多穿红棉。呃，晓得朝廷老嘛也呃，去帮忙挖木木，叫这呃，满木老家的叫那么老满城嘛，哦，这土的满城嘛。

ชวได้ตรงนี้เนาะมาเปเจเป้เจนะตัวปาตืนั่น่ะเออตัวปาตจ๊ืปาตมีปาตอปาชิงบัวอืมอริ่เนาะจเป้มุชัวยาว่าอยเเจว่าเขาเราแล้วจ้น้เจเป้ยันเจนงม่หมดแต่ตัวตัวการมันจะ่อเนาะนุชตัวกาตัวนั่มาช่อตูนันวเขาตรงนี้นมาเนี่ตัวตัวอีตัวโจ๊กมาตรงนี้ตัวโจกมีก็ใช้ได้งไดเกลีเนเลย เออย่องก็ปัตตุช Ch ื้อนะอืมเจงกล้วนะเปียมอชัวร์ัน่เราจะกลับมากูมาแล้วเทียครับวาเนื้อหมเส้นฉีวนี่ะตุปัตตุกชืนะมาเออมืเรชัวร์ยันแเราเราเลยมันชีดงนั่นชือตาเนึ่อกะม้นดาเคีก็มจะละหมอดชัวร์มาชื้อฉริลงนะชื้อฉีดแต่นี้ยตัวฉงอ่ะ 那种苦瓜，那种苦瓜我蛮开啊！我现在咱们一块开，开个都包包子了。呃、嗯，都哪来？萝卜包也都哪？呃，萝卜种的哪呢？但是啊，那几包蛋不弄哪？哎，那没包萝卜包，那是那几条马青菜，门前种的那菜。呃，几条哪些马青包了，马豆吃了。几条吃了嘛？那到本地到县道上，我们一头牛来吃鸡嘛，门前。 ยังก็ตัวหน้าเด็กแต่ที่เด็กๆจะยังเลยตัวแก่ก็ชอบเช้าเลยฮะก็เปื่อยๆเนาะมาเปื่อยๆตัวหน้าจะจะเสียจริงๆเนาะตัวเบาๆหน่อยนะเออเจ๊หนูตัวเจ๊หนูเบาลงหน่อยนะมาหนึ่งใช้มาทีอย่างจังมันนะจังมันลงหน่อยนะเออเออวันนี้นะเคลื่อนตัวเช้าเลยเจ๊เปื่อยละไม่เคลื่อนข้อศอกอ่ะลงลงขาลงขาตัวม้าวันนี้นะเจ้ามีอย่างนะ 土农嘛，你呀一路弄错，是哩。土农贴掉了底都，都都背火都包谷啊，都包谷贴土农嘛，满主要水桶了。这家一路乡土，哎么么山风，是哩啊，背、呃、古窑了嘛，又在一路乡土嘛，烧得烟锅一路弄了，我看着你啊。 เ God, ี่ในมูอเขก็ตาโปวยาปวจาเจ้าเจ้อยาช่วเจ้าจาอีอยางน่ะไปดูอยากเล่าดูกุีิเจ้าเราเจะเจ้าเราตีมาตาชิมาเจ้าเราตีเจ้าอตูน่มาย้อนดับ不ลอยู่ตูนอเที่ยตูป่าโจชีนะยู่อตูน่มายู่อตุย้ตนดู差不多เลยเจ้าเราเจ้าเดี๋ยก็มาเจ้าเราหมู่ม้าจอจจอดยันทุเชื้อเออจอดยันทุเชือออก็เคินแต่กันดอะกันกเราหมูมันตีต่อไกอีกน่ะ 呃，这个么，种种，这个么，的莫得了，好好路一头车，也好好路一头车，也好个多。一月的落过大喽，这个么叫了么啊，那个都是种的，这嘛，多盖，多盖哩，它长下雨多哩呃，叫了从后头后叫过后的，呃，莫一叫简单，叫了后下都贴。 接麻利啊！那虽然那做麻利，那麻那拆接那张都是那啦，晓得打接那就赶紧干喽！晓得没有那个单，叫咪娘点接一扔一单接忙着那，那大家那点背尿了老背起都木红毛了！叫咪娘，嗯、呃，买货下风老了硬起装嘛，你那背好摸掉了屎，路在那那点背起错了摸掉了就肯定在那了，就是背完摸掉了呀，那、啊、掉了屎嘛，嚷嚷掉！ 都包粥吃那是，那那姐要担心那被记者盖哩叫老头了，那姐你莫哩那那，要给都包粥吃那，都要有伢哩那老骨头哈，啊，那那有伢喏，对，煮老菜哈那姐要在家，我梦见着俺哩老骨头，那是么在家嘛，就是，姐自己家里那莫就就包那绿豆汤，就莫破地做地做，姐家那么凑合，嗯，姐就让着叫恁娃。 mang nồng nữa, mà nồng mang nè, mang chữ nè, Ờ, ừ, mà trong cơ đi tiếc, cái nông, nông, đi cho là cho họ mà mang xe mang chữ 欸, mà, mà chữ chữ khóa là trong, Ờ, thì cho nó mà trong hành cho nó, giờ các mà tiếp là, là tí ya, ya, mh, tí à? Thì á mua cho là một tỷ kia cho à này nó เออปอกือเหรอนั่นอจเมื่อเจ้าหลอกคอโดนจอดในงามากัดเจงกูรงเนอมากัดเจงสิรีมาหอนใกล้บ่ลรายมมว่น่นอมใกล้เกิเหลหลอีเกนเบ่รยมมว่าวใกล้อินโจว่าตีนนะไอ้รู้จะได้ไปตเตโปไอ้อีมอตะตจีรู้จะได้ไปเตอโปจานเก็จอกจีมากูม 啊，做例话嘞，那你拉好老师，就举报中里马参加，一阿上了举报中嘞，店你那么多那呢，你讲中午都把到吃呢，呃，叫人炒好天炒啊，嗯，做天啊，叫人做啊，没叫人做天嘛，种个呢，哈，种啊，盐么啦，种怪呢，就种可能弄天啊，就可能弄到天冇煮到，打了那洗老刀，还要冇搞清洁嘞啦，冇洗到那老呢。 เจฟ่นเดาเตี้เตี้ยยงอาหญ่หม้อน่ะตว่อเตม้องลินาเล่อหนาเป็นยงจุ่เทียกเตาตุนาเล่ย่ากันเทียกเตาตุนาเล่อนเจหม้อตีเร้ตุปักกึน่ะนี่ยาตุปักกึน่ะาช่นหนึปอบงก์ตุนาเทียบักกึน่ะเออยงก์ลีตุนาเทียกเสียหาจ้าลนาตัวมาตัวปออี้หนึงหนาเออตัวก็ลีจาหนึ่งสุนเทียแต่ยังบอกมันจะตองลนเทีนาตุบกึน่ 是 ora,、no、到了大雪天末，哈伢在吃点东西穿点衣裳。现在老木末，呃，到了大过节了，这叫老木，嗯，炒食，用大雪里呢，这米有呢，呃，到那么大雪天末，哎，木天里那做呢，这米就米有吃的，哈，这里哈包了呢，老哈木食木都立土贴，搞些的哈包皮着穿啊，呃，到那地方包粥米，包粥吃。 呃，把全部啊，地,地是背拢背囊，要低头做囊子呢。我还有个交通哎，要领、啊、他点我，他没莫马查理得了，没听个到度那度那嘛。你晒的话，咕噜公太那一种个了，些咕噜公太那，你说都干了呢，你又莫去查理那、啊、呢？我一家门种果树啊，种果树的嘛，人家天天就是有家家那样子，你就晒特。 หนูสาญนอยู่นาญอป่อ่ดี่อยู่รูเต็มเลยสุกคุณเวเทีนาแต่สิตุชชนะมัน่เขาเชีนตัเสียตุชชาน่ะกูกูเยอแล้วมาทอมาเออเป็นมงตัเชียมัเป็สีจตัเชียซ่งมันาญเปตัวเชียนตัสมันตุชชานะนะเออนีใชก็ลงตุกายตุชชาน่ะเนาะแหนโรงมันยเป็นเข็ดเป็เออเป็ดไเป็ดได้งละกงตีลูกเรียลมาโองลีนันตเสียเออลงียนเออเจมือเออโองลีน ให้รอกันบางผมลงนีน่ะเออลีนาเนอจะมีตัวมีหน่อหน่นน่าเะขียลีนาช่วเออเปียหอยมุนเทอเลยตัวยาป่านเราไม่ใช่ไมเตัวกันเราเปยบ่าเป่าตัเกันเฉยเดียวจะมีหนอเนอเป้หอยมุนเทอใช้ปตัวตัวชั่ววะมาปะฉามอกีปะฉามากีปะฉาเลยอ่าเดียวมาปะดงข้ เลยามทหตุนไดปวตูทงหัวนนะเออมาลติเชนมาทากูตัวยิม่นทชิมาชิปาเยวอลต่ชิโนปม่ละขนี้ตังเสียหานรุนุ่งเสนซืหันนาเจ้าหันเออเจ้ามาโอ้จงตูมาตัวเจ็ามาตูนาเจ้าตัวอมาจงมันเชียเปใช่ปอปอะ้ากูจ้กูมึนเน cũng mời cả thế bỏ hết thì nhau nhóc học từ thế nó mà muốn đầu cơ thì xin đây thì ở đây cũng hay lịch sử là thế tụi chỉ tàu thế thì chỉ có tiền nữa ô cho nên nói cho nên bộ bảy ma sẽ ừ cho cho nó bộ bảy ma nó là ít giờ cũng cũng một mà như là khen nhau với một cái cháu này thông hoa cũng cũng hay cả nữa, sao? ô trang này tí này nè, nào mà bê thông hoa cũng nó à, chả nhỏ, thông hoa này mua à, đúng không? trái có gì gì nên thì bỏ sa, trang nào mà tao cái gì cho nên nó lại đã lọ không thua cho nên nó mà đi xây cái gì đó ừ giống như cho nên nó chỉ tay hoa thông hoa cho nên thông hoa nó mà giờ đi ra đi ra chỉ là nên bỏ cái nên cái sao giờ มัวเออทตัวนี้ใช้กูเคยตุชัวรตนี้ตุี้มจีนอ่ไทยอนี้ที่ปออตันทตุชัวใช่ไหมจาตีทองเีเนี้ยจุปบเท่เออตุนั่นไงรองรองชัวร์จาตีนหงอว่ามาปรงเขเนอรยจามียอ่เนตุ้อนั มอาประงขมายมอยตะยาเตอวัวปอวัจกิปาั indeed, ือทีเจลีวัวเผาเจลีมอม้ตายทมอสูเตสสตอเออนอจตอียวอตัวผีจมอซสูนนอมาสูมอเจี่มอนตายเเออเจ้นอเนจ้านาขงเนจ้าหนอเจ้าทงหัวเละนะเจ้าน้ปหัวทงหัวกูนะ thông hoa này mua ao nhà thông hoa xử lý nhà mua thông hoa nhì thông hoa cũ cho thông hoa cũ mà này dùng đi cho nó tu tu bò rồi nữa tu tu cung rồi nữa ừ họ giờ cho thông hoa và nhì ấy lấy cho nó mà cho nó chỉ tu để đông mình gì thông là, là. là thiệt ta chỉ mà này chỉ tu bò chỉ có cho mà cho chỉ xét chỉ lo để cho nó cho nó mà lo tin tha tin chơi đi nữa ừ cho nên ta cứ chơi chơi trong nó rồi 你说：“都多包，多多供了呢？今你们客家伙包好了吗？那客家伙包这家秸秆、啊、呢？老古道，干嘛这些？叫我们话那超好是这养养根呢，养出。呃，慢慢叫来超的好干地是哩呀，好干到地里来、啊。嗯，这因有主包盆，着个点秧田去种，了，搞包了嘛。好啊。 รงอีหยาดซีเทียสืยารงโจ้หนึ่งมมาต่好เนอม้าตอ好狂ม้าต่ต好ยกหนึ่งนจินชเขามต好สืล้ว嘛เนอนี่晓ถือเดียมาต่อมาเจาตือมาเล่งตวมันที่ชัิเจ้า่งม้าต่อตัวทีเจ็บเนอมต่อ好จ้าหนเจ้านึ่าดสนชมโอชั่รมก็เลยำยเอ จนนมาน้อตังเกก็ชิมาเลยลังคาจาอนั้นยังตองเลยเออใั้นึกยจงปลานั่นมัเนื้อกินสื้อกินแล้วอย่างนี้จะมาล้วอย่าเนี้บันท้อินะลิ้มมันจะนั่งรอสินะนี่ยุงนั่งรออยู่มอนจะปลานี่ตัวเดียปลานั่นน่ะจะอยนัไเปปุ้ช่วนั่นแหละปตุกง่นนั่นแหละกนี่จะงมตุนนัตุนอีตุงชั่นนี่มัจะเท่าออ 然后你戴木戴卡着，你看那戴金条了，戴满了了，扔这扔木来了了，嗯，他戴满了，第二样，那下雨想不着就想戴戴呢，你满头都扎好，你一二周岁就扎绒了，你说呢？嗯，只要绒弄还绒熊啊，搞好都那么绒到熊里了，嘛错嘛，没应当嘛绒到双毛手，没应当嘛绒到一二弄手，没应当嘛绒到。 一路向前，你那么干打点人了呢？莫叫恁错着走呢。这一一个靠上了就点那个金马里人了，莫叫在等那么，你莫能到呀，莫莫到也错。还张老师那点，你认种到乡里人了。呃，这土河又土河又种，这种到乡里人呐。这你们好好空啊，真的好空，么，计莫接了，么，接要么接接点些，再错那了就估计接 nena kheni nato kani paa si te ni cha chi rungi nasi runga moo chani kia na cha la tia chani kia na cha la mu thoo ho la tau na rungi nasi ni kia nó cho cho sống đó rồi ừ, cho nó chứ cho nó chứ cái tàu tao thiết chứ ừ ừ ừ thôi th đương ừ. là đó cho nó chỉ giờ tiếng con cả tổ thân cũng nó chỉ khơi cho nó lo không nó được, ừ khơi cho nó cho nó cho một tổ chỉ mua là chỉ chỉ kỳ ra nhục cá nó đó chỉ kỳ ra cá nó đã cho một thôi không mà rõ chua cho nhiều đồng chua mà ta hồ tí mà sản đâu thì mà à ừ nó đi 我怎么超好，怎么都好嘛，心不散呢？还有点，那吉么嘛，那怎么那了？他还古汉铁多多呢呢？只要叫价那收，叫价了买，你木叫老叫买叫，那老好吉古啊，就干那几克吉古几克，那古大处都要啊点，哎呀。 是么、e, no？一头胎，又一个胎，又的个，我那是点交交交交不里那点，是么？干活点苦，去去了啊！原的那都你包里那是呢，我那木，那我那木在点里呢。这啊，是叫家伙呢？龙哥，莫得好呢，莫怕龙考呢。看到你呢，就没有呢，莫怕龙考。哎，莫得了，炒好点龙，你去炒炒炒贴点那锅冷呀。 chua thì lo thì mất tàu vử mà bắt đồng kho nè kho nè mà hay hay một chỗ bây giờ cứ đi mong nhau chỗ xa và nhà là tê à cho mà đi chụp bao lùng là họ nhau thay tê mà cao à ừ người cao nữa lục cao tê nè mà bắt đồng kho nó chỉ mất cho nên cho là một

จะมใเอ้ม่ใีมันต้อเลี้ยาหนูนะนนากูเห็นว่านี่เาจิงกาเสียเขาตจอล้หูตัวกูน่จะมีอ่างน้กูตัสัต้องเออเจียสุนอาสุนเออเดี๋ยวตัวเอบะสุนอาสุนเจั่วช้าจสุนสนออนั่นะให้ตัวมถึงแต่เตย่ะยะตัวตัวแต่เลูสต้องแต่เตลเจียสุนเป้สน เออเจ้า้สุนช้ชี้ชีเจ้าชะหายาตัวเนียนอยู่ทู่นะเจ้หัวยานตู่ตอก้านนอนตอกอนต้องฟงน่เจ้าเท่ไรกูนมาเนอรนอเนอจะจึงเีัยขบตัเราหัตัวรีนอิงจีโดนเนืจะมีเนื้